สิบก็บวชอีก ภิกษุที่เณรสองเนาะ ภิกษุสี่รูปเณรสอง เพื่อจะเป็นเจ้าภาพร่วมก็เป็นมาโลด บ่ต้องขอหยังบ่ต้องอยากได้หยังดอก แต่ว่าการบวชเป็นการทำได้ยากอยู่เด้อ น้อยนักหนาได้คนที่คิดถึงทางทางบวชน้อยหน่อย คนเจ็ดสิบล้านคนมีอยู่ประมาณแสน นี่เอาเฉพาะประเทศไทยก็ดีเนาะมีอยู่ประมาณแสนเท่านั้นดิบ่หลายเด้บอกว่าการบวชเป็นของที่ทำได้ยากนี่นี่ก็ยากอย่างหนึ่งแล้วบัดนี้การที่สิละนิสัยเก่าอุปนิสัยเก่าที่เคยกระทำมาทางบ้านๆทางโลกโลกก็เป็นของยากอีกที่หนึ่งนะการบวชเข้ามาแล้วถ้าบ่ศึกษาพระวินัยสิให้ศึกษาหยังก่อนเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาผู้ผู้รู้แล้วมาบวชเอาผู้บ่รู้นะฉะนั้นการเฮ็ดอิหยังที่ผิดพลาดหรือว่าบ่รู้คนที่บวชเข้ามาทีหลังถ้าบ่รู้ก็ให้ถามให้ยอมรับว่าบ่รู้ให้ถามผู้เพิ่นบวชก่อนจังซี่แล้วก็ผู้บวชก่อนก็ต้องศึกษาพระวินัยนั่นแหละจึงบอกว่านักบวชทั้งหลายบวชเข้ามาแล้วก็ให้ศึกษาพระวินัยเพราะว่าพระวินัยเป็นเครื่องรักษานักบวชนักบวชต้องรักษาพระวินัยถ้าบ่มีพระวินัยเลยจะไปหวังว่าทำอย่างอื่นสิได้ที่เฮาได้ยินได้ฟังได้อ่านมาแล้วนั่นน่ะมันเป็นแค่สัญญาความจำความจำว่าแบบนั้นแบบนี้ซื่อๆดอกโสดาแบบนี้อนาคาอรหันต์แบบนั้นแบบนี้เออแล้วขอปฏิบัติจริงๆของภิกษุนักบวชทั้งหลายเออเฮาบ่ได้ศึกษาส่วนมากสิเอาแต่ยอดมันมาเว้าเออหลายๆคนที่บวชเข้ามาศรัทธาอยู่คือว่าอยากเป็นเหมือนเพิ่นอยากเป็นเหมือนท่านผู้อื่นอยากเป็นแบบนั้นอยากเป็นแบบนี้เออแล้วก็ไปเอาแต่ยอดมันมาเข้ามาแล้วก็มาถกเถียงกันซื่อๆที่ไหนได้แค่แค่ความจำความเห็นทิฏฐิเลยเอิ้นว่ามานะทิฏฐิว่าเจ้าของเป็นผู้รู้มานะแปลว่าใจทิฏฐิแปลว่าความเห็นที่มันฝังแน่นในใจมันละบ่เป็นถึงว่าพวกเฮาเว้ากันให้เว้าโดยพระวินัยเด้คือเฮาบวชเข้ามาแล้วผู้บวชก่อนมันมันอายุสิน้อยก็สร้างก็ถือว่าเป็นพี่ผู้บวชที่หลังมันสิหกสิบเจ็ดสิบก็ช่างเจ้าต้องเป็นน้องนี่ต่างหากพ่อแม่เฮาคือพระพุทธเจ้าบ่แม่นพ่อแม่อันเก่าเดี๋ยวนี้นะนี่แหละจึงบอกว่าให้ละอุปนิสัยอันเก่าออกทุกคนบวชเข้ามาต้องศึกษาพระวินัยเพราะว่าเฮาบ่รู้จักวิธีเฮ็ดอันที่ไปจำว่ามรรคผลแบบนั้นแบบนี้ภาวนาเราเห็นนั่นเห็นนี่เป็นนั่นเป็นนี่อย่าเพิ่งเว้าเอาไว้หันซะก่อนมาศึกษาวิธีแนวทางมันซะก่อน ศึกษาวิธีแนวทางการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตของภิกษุนักบวช ควรแบบใด เวลาเฮากินข้าวฉันข้าวจังซี่ ควรสิพิจารณาอาหารปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังเพิ่นให้นัยยะมาซื่อๆเด้อ เป็นแค่อย่างละหนึ่งนัยยะนัยยะ หนึ่งความเห็น เอ่อว่า เอ่อเฮาสิฉันอาหารนี่เพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป เอ่อเพื่อว่าบ่ให้กำเริบเพื่อความหิวร้อนหนาวอิหยังก็ว่าไป เพื่อระงับความเจ็บปวดทางกาย เหมาะสมแก่การฝึกหัดปฏิบัติ การอยู่ที่อยู่อาศัยปฏิสังขโยนิโสเสนาสนังจังซี่ไก่พิจารณาว่าเฮาสิอยู่กันร้อนกันแดดกันเหลือบกันยุงซื่อๆบ่ได้อยู่เพื่อการประดับตกแต่งบ่แม่นสวยบ่แม่นงามเด้ เออนั่นแหละการใส่ผ้าก็คือกันเฮาสิใส่แค่ปิดบังกายกันร้อนกันหนาวกัน แดดกันยุงเนี่ยต้องมาศึกษาข้อวัตรตัวนี้ การเจ็บไข้ได้ป่วยเวลากินยากินเพื่อหยัง จักบ่ล่ะ บ่แม่นว่าไปหาอันนั้นอันนี้มาบำรุงบำเรอเจ้าของไว้บ่ให้มันเฒ่ามันแก่เด้ แค่ว่าระงับดับความเจ็บปวดเวทนาซื่อๆเด้ เวลาฉันคันข้าวจังซี่ เกี่ยวกับ เนื้อที่มันเป็นนั่นเฮาต้องฉีกออกให้มันเป็นคำๆผักก็คือกันให้มันเป็นคำๆข้าวโพดมะม่วงบ่แม่นแห้งเอาเด้นี่แหละที่บอกว่าจะไปบ่ได้เฮ็ดคือเก่าคือชาวบ้านเขาเฮ็ดกันเด้บัดนี้นะ กินมะม่วงก็เฮ็ดเป็นคำๆคำพอดีล้มปากนั่นแหละ บ่แห้งบ่ฉีก เออ นั่นตะกี้เฮาแห้งในบักม่วง ฉีกขาไก่ตีนไก่ฉีกปิ้งซี้นแห้งเนื้อแห้งฉีกใส่ปากฉีกนี่บ่ได้ผิดอันนี้ นั่นแหละ ต้องฉันด้วยความระมัดระวังเพิ่นก็บอกวิธีให้เฮาฉันด้วยความระมัดระวัง เออการพิจารณาอาหารคือกัน มันลึกล้ำคือหยังนี่เด้อ มันเกี่ยวกันกับความพิจารณาอาหารแบบใดว่าปลามันมีก้าง พู้นน่ะ มันมันธรรมดาเด้อันเพิ่นให้นัยยะมานี่เฮาปัญญาถึงบ่ อาหารนี่ มีก้างหรือเน่าหรือมีแมงหรือ ให้เบิ่งว่า มันสิเฮ็ดให้ท้องเสียบ่ เออหรือว่ามีสัตว์อื่นอาศัยอยู่ในหั้นบ่สมควรกินบ่ เออแม้อาหารอื่นๆอันเป็นผัก อันเกิดด้วยรากอันเกิดด้วยเครืออันเกิดเกิดด้วยเมล็ดจังซี่ก็ต้องทำการสิ่งนี้สมควรหรือยังเนี่ยเรียกว่าทำลาย เชื้อเกิดทำลายพืชทำลายเชื้อเกิดนี่มีการกัปปิจังซี่นะ นั่นแหละ ว่าบ่บ่แม่นว่าเฮาบวชเข้ามาแล้วรู้เลยเด้เก่งเลยเด้บ่แม่นเด้อ ว่าให้ ทุกคนน่ะบวชเข้ามาแล้วให้ศึกษาพระวินัย ถึงว่าออกปึ๊บบวชเข้ามาแล้วให้พากันไปอ่านพระวินัยก่อน นะอ่านพระวินัยนั่นแหละเครื่องรักษาเฮาเองเด้เฮาบ่ทันรู้จักว่าอันใดควรบ่ควร อาบน้ำจังซี่ก็ให้นุ่งผ้าอาบเด้ผ้าอาบ ต้องใส่ผ้าอาบตลอดเด้บ่แม่นปลาห้ามอาบเข้าใจบ่ล่ะเนี่ยนะครับเวลาเข้าพรรษาก็อธิษฐานเป็นผ้าอาบน้ำฝนเป็นวสิกะผ้าอาบน้ำฝนเวลาออกพรรษาออกมื้อนั้นอธิษฐานปัจจุทรามิออกมื้อนั้นคือกันเป็นผ้าบริวารเนี่ยตัวนี้หลายหลายหลายสำนักหรือหลายองค์ที่บ่รู้บ่รู้เด้อตัวนี้เด้อว่าเวลาเข้าพรรษาให้อธิษฐานเป็นผ้าอาบน้ำฝนเวลาออกพรรษาอธิษฐานแต่ก็ต้องทำลายออกแล้วก็มาอธิษฐานเป็นผ้าบริวารเด้อหลายสำนักอยู่เด้อบ่รู้หลายองค์อยู่เด้อบ่รู้เนี่ยภายในปฏิบัติจริงเป็นแบบนี้เด้เพิ่นให้นัยยะมานั่นแหละบอกว่าควรศึกษาให้ดีงั้นเฮาบ่บ่ไปตลอดรอดฟังก็ช่างมันเถอะแต่ว่าอย่าให้มันผิดนะอย่าให้มันผิดพระวินัยนะมันเป็นการทำลายตัวเองมันบ่ไปทำลายไผดอกมันทำลายเจ้าของนั่นแหละเออศาสนาเสื่อมหรือบ่เสื่อมมันบ่เสื่อมดอกเจ้าของนั่นแหละเสื่อมจากว่าล่ะเออเป็นการถ้าเฮาเฮ็ดหยังบ่ผิดแล้วก็เป็นการสั่งสมบารมีชาตินี้ได้เม็ดมักง่าหนึ่งชาติต่อไปก็อีกมักง่าหนึ่งแต่ว่าชาตินี้ถ้าเป็นการทำลายแล้วทำลายเจ้าของลงไปบักหลายๆนะจังซั่นแหละ บอกว่าควรศึกษาพระวินัยเวลาคุยกันอย่าไปเอาเรื่องโลกๆมาคุยให้คุยโดยพระวินัยคุยโดยพระวินัยแล้วก็คุยโดยธรรมบ่แม่นเข้าใจว่าเจ้าของรู้เด้หลายๆคนที่เป็นนั่นน่ะคือไปอ่านไปจำมาจากครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์องค์ต่างๆจำท่านสบายจังสั่นเข้าแบบนั้นเข้าแบบนี้จำเอาเห็นนั่นเห็นนี่สวรรค์นรกล่างว่างแบบนั้นปล่อยแบบนั้นปล่อยแบบนี้ว่าไปเด้เออเวลาคุยกันกันบ่ได้เห็นอารมณ์เจ้าของคุยกันใส่อารมณ์ใส่กันเออเอาทิฏฐิคุยกันเด้เรื่องสั้นเด้เอาความเห็นเออพระวินัยเบื้องต้นยังบ่รู้เลยแล้วมันสิไปรู้เบื้องปลายได้ได้จังไดรู้ก็รู้จำจำมาถกเถียงกันซื่อๆเด้นั่นแหละจังว่าให้ระมัดระวังถ้าเฮารักษาต้นมันได้ปลายมันก็ดีคือกันนั่นแหละปลายก็ดีเองส่วนมากจะไปฟังมาแล้วเอามาเถียงกันเด้อบ่เอานั่นเฮาฟังธรรมครูบาอาจารย์แต่ละองค์แต่ละองค์เออส่วนมากสิเอาความเห็นเจ้าของเขาไปแย้งบ่ยอมบ่ลงเบิ่งเรื่องความโง่เขาเบาปัญญาของแต่ละคนบ่ยอมบ่ลงแล้วเจ้าของได้หยังไปแบกของเขาเจ้าเฮ็ดหยังนั่นเขาเจ้าเว้าประสบการณ์สู่กันฟังเข้าใจบ่ล่ะอันนั้นไม่จริงเบิ่งรู้ไปตัดสินล่ะนั่นล่ะโง่คักบ่คนไปตัดสินไปฮู้อิหยังนำเขาเออเขาเจ้าเว้าประสบการณ์ให้เฮาฟังเออว่าผมเห็นแบบนี้ผมเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาเจ้าเอาความโสเป็นตัวตายมาบอกให้ฟัง แต่ของมาแบกเด้บัดนี้บ่ทันได้เศษเสี้ยวอิหยังเขาเจ้าเด้บ่แม่นบ่ยอมบ่ลงบ่ลงก็แบกไว้หั่นตัวสิยากหยังนั่นแหล้ว บอกว่าฟัง ไม่เชื่อเลยทีเดียว ไม่ตัดสินยืนยันผิดถูกกับไผ ฟังไว้ก่อน เนี่ย เฮาบ่ขัดแย้งเฮาบ่ยืนยันเฮาบ่ตัดสินเฮาบ่ขัดง้างใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเฮาฟังโดยความเคารพ บ่มีอิหยังสิ มีค่าประเสริฐเลิศเลอเท่ากับธรรม ฟังไปเถอะ ฟังไปฟังไปบัดนี้ถึงเวลาเจ้าของปฏิบัติไปปฏิบัติไป ไปเจอครับเคยได้ยินได้ฟังมามันเอามาแก้กันเองปั๊บโลดเด้ แต่ส่วนคนที่ขัดง้างไว้ขัดแย้งไว้ปุ๊บนี่บ่รู้ตัวเองเด้เข้าใจว่าเจ้าของรู้ เนี่ย ปฏิบัติแล้วบ่ไปถึงไหนเพราะว่าแบก จักว่าละแบก แบกความคิดแบกแบกที่ตัวเองคิดว่าผิดว่าถูกคือ ไปตัดสินเพิ่นว่าผิดว่าถูกบายความนั้นความนี้นะ นั่นแหละนั่นจึงบอกว่าทั้งเบิดนี่ เวลาเฮากราบพระพุทธังธัมมังสังฆัง เวลาอันเฮาก็ทำความเคารพนอบน้อมเออ บ่แม่นว่าเฮารับไหว้ไผเด้บ่ได้รับไหว้ไผเด้ เวลาคือจังเฮาไหว้พระจังซี่ บ่ได้รับไหว้ไผเด้เขาจะมาไหว้ก็ตาม มีแต่ว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่หมู่เหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดถึงที่สุดแห่งสามเณร มันขนาดนั้นเด้ เขาบ่ได้มีมานะทิฏฐิบ่ได้มีว่าเออกูเป็นอาจารย์กูรับไหว้เขาบ่แม่นเด้จะบอกให้เด้อความบริสุทธิ์ของเฮามันเป็นแบบนี้เด้ ขอความเคารพนอบน้อมของข้าพเจ้าจงถึงแด่หมู่เหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งหมดทั้งสิ้นจนถึงที่สุดแห่งสามเณร คุณเด้มันว่างขนาดนั้นเด้ สามเณรน้อยๆผู้หนึ่งสามารถรักษาสาธารณกุศลได้เด้ นั่นแหละแม้นเขาสิเตะตะกร้อฟุตบอลกินข้าวแลงแกงร้อนก็เป็นเรื่องของเขาเด้ แต่ว่ามานอนเฝ้าสาธารณกุศลประโยชน์ได้นี่แหม เออมันอัศจรรย์ว่าล่ะ ผู้ใหญ่บางคนยังนอนเฝ้าลูกเฝ้าเมียเฝ้าเฮือนเจ้าของซื่อๆเอาทำแม่ มันต้องมีช่วงระหว่างว่างหนึ่งเห็นบ่ ทีนี้น้อยๆนี่เอาบวชปีสองปีสามปีก็ช่างสามารถรักษา สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโลกได้ตัวเองภาษารักษารักษาเมียรักษาผัว อย่ามาเก่งก็ยังว่าเด้อ ยิ่งดูถูกยิ่งเหยียดหยามนะยิ่งตัวเองยิ่งจมเด้ นั่นแหละแต่การฟังธรรม อย่ายืนยันอย่าตัดสินอย่าขัดแย้งอย่าเชื่อเลยทีเดียว ฟังไว้ไปเฮ็ดไปน้อมรับ แต่ว่าบ่แบกเข้าใจว่าล่ะ รู้ แต่ว่าบ่แบก รู้รู้รู้ประสบการณ์เพิ่นเด้อแต่ละองค์แต่ละองค์เริ่มต้นแรกแต่หลวงพ่อใหญ่คือพระพุทธเจ้า เออ พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าประสบการณ์เพิ่นสั่งสมบารมีมาเด้อ สุดท้ายเพิ่นก็ถิ่มเห็นบ่ล่ะ เออพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเพิ่นก็เว้าประสบการณ์เพิ่น แล้วเพิ่นก็ถิ่มนะทุกองค์ทุกองค์ทุกองค์มาจนถึงสาวกปัจจุบัน พ่อแม่ครูอาจารย์ปู่หลวงปู่บัว พ่อแม่ครูอาจารย์ปู่หลวงปู่มั่นจังซี่หลวงปู่เสามานี่เขาเจ้าสะสมเขาเจ้าเว้าประสบการณ์เขาเจ้ามาเด่น พระเจ้าประสบการณ์มาประสบการณ์มาเจ้าของบ่ทันได้ไปเห็นแนวนั้นบ่แม่นบ่ถูกอันนี้ผิดบ่ตรงกับอันนั้นอันนี้นี่เห็นบ่ล่ะแบกทั้งคู่แบกทั้งสองเด้จักบ่ขัดแย้งแย่งก็แย่งเจ้าของนั่นแหละจริงๆนั่นน่ะคือประวัติหลวงปู่มั่นเพิ่นก็เว้าของเพิ่นมาเว้าเพิ่นมาเออเวลาเฮาปฏิบัติไปเฮาบ่ขัดแย้งเฮาบ่ยืนยันเฮาบ่ตัดสินไปเห็นไปพ้อแบบนั้นเพิ่นแก้แบบนี้เพิ่นนั่นมันขึ้นมาปั๊บโลดเด้เออพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่บัวเฮาเออเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้มาฮอดหม้องนี้ปั๊บมันงัดออกแก้กันปั๊บโลดเด้นั่นแหละถ้าผู้ขัดแย้งสิบ่ฮู้จักหยังเลยแถมซ้ำบ่ได้บ่ได้ความสงบนั่งคิดเอานั่งคิดยืนคิดนอนคิดไปต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ความสงบเป็นจังซั่นความสงบเป็นจังซี่มันสิสงบหยังมันคาคิด มันสิปล่อยอีหยังได้มันคาตัดสินปล่อยวางบ่แม่นไปยืนยันตัดสินไผเด้ปล่อยลู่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 ทิ้งลู่ทิ้งไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเด้บาดมันสิได้ใส่มันไว้ใส่ดอกนั่นแหละว่าทุกองค์ที่แสดงธรรมเฮาฟังด้วยความเคารพเบิดเคารพนอบน้อมมากๆเลยขนาดสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเฮาเสวยศาสตร์เป็นโพธิสัตว์เออไปเล่นสู้กับไปไปไปลักเอาเมียพระราชาจักบ่ล่ะแต่ว่าเวลาลงมาสิลงมาทั้งกกม่วงเออบัดเพิ่นนั่นที่มันมันสิแจ้งที่บัดตีสี่แล้วตีสี่สิไปหาตีห้าแล้วพระราชาเพิ่นก็มีเมียหลายเนาะแต่ว่าพระโพธิสัตว์เฮาไปไปเอานอนกับเมียพระราชาอีกนะมันหลายกำลังสิขึ้นมามันสิแจ้งแล้วเพิ่นก็เตรียมตัวลงมาเออพุ่นอยู่เทิงงามองคอยลูดตัวลงมามานั่งพอดีพระราชากับมันฮ้อนเพิ่นออกมานั่งคุยกันอยู่ข้างนอกเออบัดเสนาอำมาตย์ผู้นึงเป็นนักปราชญ์บัณฑิตเออผู้นี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเกิดความเร่าร้อนกระวนกระวายเออรู้สึกว่าหยังก็บ่รู้อ่าเชิญนั่นท่านอำมาตย์มหาบัณฑิตแสดงธรรมให้ฟังแหน่อีกผู้นึงทางนี้เขาก็ยกยกให้ที่สูงได้ยกที่สูงขึ้นมาให้ให้อำมาตย์ผู้นั้นผู้เป็นมหาบัณฑิตนั่นขึ้นไปเทศน์ส่วนพระโพธิสัตว์เฮาอยู่เทิงปลายม่วงอยู่เทิงกกม่วงอยู่สูงๆขึ้นเด้พอตาเริ่มการที่แสดงธรรมแล้วปุ๊บนี่ขอโอกาสขอโอกาสฮ้องลงมาเบิ่งเอาชีวิตให้เอาชีวิตรู้จักบ่ว่าความผิดนั้นมันหยังมันต้องประหารเด้เออแม่นบ่ล่ะเออไปนอนกับนางสนมพระราชาเด้ซั่นมันต้องประหารรู้จักว่ามีโทษเดียวเท่านั้นตัดคออย่างเดียวแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอโอกาสขอโอกาสให้ผมลงมาก่อนพวกนี้บ่ได้รู้เรื่องหยังเด้พระราชานั่งอยู่ที่ต่ำพระราชานั่งอยู่พื้นเอ่อบัณฑิตนั่งอยู่ข้างบนเราโพธิสัตว์ขโมยใหญ่นี่เห็นบ่จังเทิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโอกาสขอโอกาสลงมาซะก่อน เออเพราะว่าหยังเพิ่นเคารพธรรม เคารพธรรมที่มหาบัณฑิตปุโรหิตผู้นั้นที่แสดง จนลงมาแล้วจังมาเว้าสารภาพเออบ่เป็นหยังดอกเรื่องนี้เอาไว้ก่อนเป็นเรื่องเล็กน้อย พระราชาว่าเว้าสารสารภาพความผิดก่อนเออบ่เป็นหยังดอกเรื่องนี้เอาเป็นเรื่องเล็กน้อยเอาไว้ก่อน เออเชิญมหาบัณฑิตแสดงธรรมเถิดนี่ไหมเคารพขนาดนั้นเด้ธรรมะ เคารพขนาดนั้นแหละ คิดเบิ่งเพิ่นเพิ่นมีความผิดอย่างมหันต์เด้คือเอาชีวิตใส่เด่นนะ เออ นั่นแหละจังว่าเพิ่นยอมสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมเห็นบ่ล่ะ ขนาดนั้นเด้อว่าเฮาบ่เฮาบ่ขัดแย้งจักองค์เลยผู้ใดแสดงมาก็นั่นเป็นความรู้ของข้าเจ้านะองค์ใดแสดงก็สั่งเฮาฟังเบิด นั่นเป็นความรู้นั่นเป็นความเห็นนั่นเป็นประสบการณ์ของเพิ่น ผิดถูกมันก็รู้อยู่ในทางในเฮานี่แหละ แต่ว่าเฮาบางครั้งบ่ไปยืนยันตัดสินกับไผคือบ่ไปดึงความผิดความถูกกับไผมาเลยเออ มันเป็นความรู้เขาเจ้าบ่แม่นความรู้เฮา นั่นแหละบอกว่าถ้าฟังธรรมได้ผลดี จะยืนยันตัดสินอย่าขัดแย้งอย่าไปเอานำเรื่องเก่าๆเขามา มาเปรียบมาเทียบถ้ามีการเปรียบเทียบอยู่หั่นเจ้าของเลยบ่รู้เรื่องหยัง แต่ว่าเข้าใจว่าเจ้าของรู้นั่นแหละหลง หลงตัวเองเป็นที่ ธรรมดาเด้ การฟังธรรมมันน่ะ บ่ว่าสิเป็นสามเณรแสดงนะก็ฟังคือเก่า เออมันมันสูงกว่านั้นสูงกว่าเบิด เออพระพุทธเจ้าเฮาก็เคารพธรรมนี่ล่ะ เนาะ แม่นบ่ล่ะจังซั่นแหละถึงว่าเฮาบ่แย้งหยังเลยนั่นเป็นความรู้ความเห็นและประสบการณ์เพิ่นถ่ายทอดออกมา จังว่าแต่ละคนเวลาฟังธรรมให้ตั้งใจเด้อ นิ่งเงียบปิดเสียงโทรศัพท์ไอจามก็บ่ให้มีงวกกระซิบกระซาบกันมุบมุบมิบมิบนี่ข่อยด่าโลดเด้เออ ข่อยด่าโลดเด้ก็บ่ได้สนได้ว่าเจ้าสิเป็นไผใหญ่เพียงใด จึงบอกแต่ละคนแต่ละคนเวลาเข้ามาสู่ศาลาในการฟังธรรมเงียบจะคุยกัน เออถ้าจะคุยกับเพื่อนคุยกับบ้าน เออบ่ต้องมาก็ได้จังหันเป็นเพลอยู่นี่บ่มีเพลนี่แหละ เออบ่จะกินแต่บ่เคารพธรรมมันนะ ของที่บ่มาโดยศรัทธาก็บ่เอาโดยซ้ำไปสิบอกให้ และมันขนาดนั้นเด้อ เออบ่ได้มาโดยศรัทธาก็ยังบ่เอาเลยเด้นั่งรู้ในหั่นแหละ เออผู้นี้บ่นั่นบ่นี่บ่เอาก็แล้วกันนี่มันเป็นขนาดนั้นเด้ คือบ่เคารพธรรมนั่นเอง มาซื่อๆมานำสื่อนำเสียงมานำเขาว่า เออ นั่นแหละเขาบอกว่า บางคนมาบ่จักหยังบอกว่าปิดเสียงโทรศัพท์แน่พูดไปบักไง แต่ว่าบ่มีตามีธรรมดาบ่เนาะ บ่มีตาอีหลีเด้ไปอยู่หั่นก็มีไปอยู่หั่นก็มี เนาะบอกเขาก็บอกจังเสยให้แล้วว่าจังใดซั่นมึงสิมาแม่งยังบ่ได้เออมึงสิเฒ่ารุ่นใดบ่ได้สนได้มึงหั่นเออจังซั่นแหล้วหมู่เขาเสียเห็นบ่ เวลาเฮาฟังธรรมอยู่หมู่เขากำลังตั้งใจพิจารณาตาม ลง สะดุดกึกต่อบ่ได้เลยเด้บ่ธรรมดาเด้ แล้วจังบอกว่าการฟังธรรมตั้งใจเด้ ที่เฮาทุกคนเป็นมานี่มันสละชีวิตใส่เบิดเด้สละชีวิตได้รักษาธรรมมันธรรมดาเด้อแล้วพวกเจ้าอาจจะบ่เห็นว่ามันมีค่า สู่ผัวสู่เมียบ่ได้ เนาะสู่ขี้หมูขี้หมายำคอกงัวคอกควายบ่ได้ แล้วท่านบอกว่าถ้าอยากได้ผลเห็นผลตั้งใจฟัง แล้วน้อมเข้ามาใส่ตนเองบ่ได้น้อมใส่ผู้อื่นเด้อ น้อมเข้ามาโอ้กูเป็นแบบนั้นกูเป็นแบบนี้กูควรละแบบนั้นกูควรเฮ็ดแบบนี้นี่ที่เป็นมาเนี่ยเป็นถือกูเบิดเนี่ยมันไปหันเด้ เออนี่มันกับการได้ยินได้ฟังก็เกิดความคิดความคิด ก็เกิดการเห็นว่าผิดว่าถูกก็เห็นเห็นความรู้สึกเจ้าของเห็นความที่เจ้าของเคยผิดเคยพลาดแก้ไขดัดแปลงตนเองซะ ฟังธรรมะธรรมะนี่เป็นเรื่องของตัวเองเด้อบ่แม่นเป็นเรื่องของผู้อื่น บ่แม่นเรื่องผิดเรื่องถูกของผู้อื่นที่เฮาไปยืนยันไปตัดสิน ฟังธรรมนั่นน่ะ มันเป็นเรื่องที่น้อมเข้ามาใส่เฮาเองโอ้ยกูเป็นแบบนั้นอีหลีเนี่ยมันก็แก้ไขตนเองนะจ้ะ แหละ บอกว่าฟังธรรมแล้วน้อมเข้ามาใส่ตัวเอง ว่าท่านถือว่าโอปนยิโกแปลว่าหยัง แปลว่าน้อมเข้ามาสู่ตนการกระทำโดยกายวาจาของเจ้าของในอดีตมันเป็นจั่งใดภาพผิดผิดพลาดมันอะไรแก้ไขดัดแปลงจ้ะนี่ต่อสู้ปัจจุบันจ้ะ นั่นแหละการฟังธรรมเหล่านั้นจึงจะเป็นผลแก่ตน เพราะฉะนั้นฟังสำนักนี้อาจารย์นี่ เอาไปทับถมอาจารย์นั่นเด้ผิดอันนั้นเด้อ ผิดผิดเจ้าของอะไร เข้าใจว่าเจ้าของรู้ นั่นแหละบัดนี้เฮาก็รับได้เป็นข้อๆธรรมแต่ละบทบ่เสมอเหมือนกัน อ่าบาง บางบทบางตอนก็คืออีกผู้หนึ่งบางบทบางตอนก็คืออีกผู้หนึ่งเด้อบ่แม่นว่าสิเสมอกันทั้งเบิดเออคนเฮาปัญญามันสามระดับ นะ ประเภทฟังเทื่อเดียวรู้กันเลยตัวนี้ประเภทฟังสองเทื่อสามเทื่อประเภทฟังทำฟังบ่อยๆฟังมากๆอีกอย่างหนึ่งเด้อพวกนัยยะ ยังพอรู้เรื่อง นะพวกนัยยะ ให้ข้อคิดเห็นหลายๆเที่ยวหลายๆรอบให้ข้อเห็นอันนั้นอันนี้ ความหมายเดียวแต่ว่าเว้าสิบเที่ยวจังเข้าใจได้พวกนัยยะ เหมือนสั้น แหละถ้าปะทะปรมะยะมา เออ จักปะทะปรมะบ่ล่ะ มันสั้นแหละพวกบ่ฮู้จักหยังมาบ่โลโลเลเลโวโวเวกเวกยะมาเด้ เออ ด่าโลดเด้ข่อยบ่ได้มีไผเด้ถึงสั้นแหละเอาพอกัน
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภวะตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมะตุพุทธานัง นะมะตุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา นะโมสัพพวิสยานะเอเตนะปัจเจนะพุทธะโย